เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ล่าสุดเขมรเกินห้ามใจสุดท้ายก็เอาบุพเพสันนิวาสไปฉาย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook เสียมกุ๊ก ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ กัมพูชาได้สิทธิ์ฉายบุพเพสันนิวาสละครแนวประวัติศาสตร์ย้อนยุค ชื่อดังของไทย มีข้อแม้ฉายได้แต่ห้ามก๊อปปี้เด็ดขาด Facebook PNN TV Cambodia ได้โพสต์จดหมายเตือนสื่อในกัมพูชา กรณีได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บุพเพสันนิวาสภาคต่อทั้งทางทีวี โดยระบุว่าจดหมายแจ้งเตือนสถานีโทรทัศน์ PNN เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวในกัมพูชาที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บุพเพสันนิวาสพาร์ทเฟสทั้งทางทีวีและแพลตฟอร์มดิจิตอลกรณีใครขโมยก๊อปปี้นำไปใช้กับสื่อต่างๆในกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาตทางบริษัทเรานั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย #ประเทศไทยต้องชนะ และนี่นะครับคือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสเป็นละครโทรทัศน์แนวย้อนยุคออกฉายครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ผลิตโดยบริษัท บอดแคสต์ไทยเทเลวิชันจำกัด เขียนบทโทรทัศน์โดยศลยาสุขานิวัฒน์ดัดแปลงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของรอมแพงกำกับการแสดงโดยภวัตพนังคสิรินำแสดงโดยธนวัฒน์วัฒนภูติ ราณีแคมเปญหลุยส์สกอตสุศิราแน่นหนาปรมะอิ่มอโนไทยและกันนรันวงขจรไกรออกอากาศครั้งแรกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2561 ถึง 11 เมษายน 2561 ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้กันครับ คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าเมื่อโจรกลัวโจรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอ้าวมีกฎหมายด้วยเหรอเห็นก๊อปเขาไปทั่วนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับมันขู่กันเองคือช่องเดียวที่ได้ลิขสิทธิ์แต่ช่องอื่นหรือสื่ออื่นน่ะห้ามนำไปใช้หรือก๊อปปี้แต่อีช่องที่ได้ลิขสิทธิ์ไปน่ะก็อีกเรื่องนะฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเพื่อยอดวิวจะกลัวกันไหมก็อีกเรื่องนะแต่เชื่อเถอะว่าฝั่งเขมรน่ะก็แค่เป่าหูซ้ายทะลุหูขวาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะฟังเหรอถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแค่คิดว่าบุพเพสันนิวาสภาคภาษาเขมรก็ขำตั้งแต่ยังไม่ได้ฟังแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าบุพเพหรือพรหมลิขิตเอาให้แน่ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำอะไรมันไม่ได้หรอกทั้งโง่ทั้งมึนน่ะกูจะเอาแล้วก็มาว่าไทยขโมยของมันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันทำได้ไหม นักแสดง 1 คนแสดงเป็น 3 คน ล่าสุดก็เห็นมีก๊อปชุดละ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเขาก็เขียนกันแบบนี้ทุกวิดีโอ DVD ภาพยนตร์อยู่แล้ว เพียงแต่เมื่อมีคนละเมิดก็ปล่อยไม่ฟ้องเอง ลิขสิทธิ์ก็ได้ทันทีที่สร้างสรรค์งานเสร็จโดยไม่ต้องจดลิขสิทธิ์ แต่ปั่นข่าวว่าจดทะเบียนแล้วบ้าง ให้ฉายแต่ห้ามก๊อปปี้บ้าง แค่ขายข่าวน่ะ เมื่อใดที่มีข่าวฟ้องร้องเขมรนี่น่ะที่ละเมิดลิขสิทธิ์ จึงเอามาลงออกข่าวดีกว่ามั้ง เพราะทำให้คนเข้าใจผิดว่าลิขสิทธิ์อื่นๆที่ไม่ได้จดทะเบียนฟ้องไม่ได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าต้องเอาจริงเอาจังได้แล้วครับ เราปล่อยปละละเลยกันมานานแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ล่าสุดนะครับกับการลงทุนครั้งใหญ่ในประเทศไทยจากทุนจีน เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ชิโนเปก ยักษ์ใหญ่บริษัทพลังงานจีนบุกไทย เมื่อปั๊มน้ำมันฝรั่งถอยทัพ ปั๊มน้ำมันจีนกลับลุยเปิดสาขาแรก เข้าถือหุ้นปั๊มซัสโก 49% ลุยขยายสาขาปั๊มจีนเพิ่ม สมรภูมิสถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้บริษัทพลังงานของต่างชาติจากฝั่งโลกตะวันตกทยอยขายกิจการในไทยทิ้ง แล้วหอบเงินกลับไปประเทศหลายเจ้า ล่าสุดก็เป็นคิวของปั๊มน้ำมันตราเสืออย่างเอสโซ ที่ได้ขายกิจการปั๊มน้ำมันและโรงกลั่นน้ำมันในประเทศไทยให้กับกลุ่มบางจากด้วยมูลค่ากว่า 22,600 ล้านบาท ทำให้บางจากเตรียมขยับขึ้นเป็นอันดับ 2 ของประเทศ ทั้งในแง่ของจำนวนสถานีบริการและส่วนแบ่งทางการตลาด เมื่อมีผู้ล่าถอยออกไป ก็ย่อมต้องมีผู้เล่นใหม่หน้าใหม่เข้ามา เพราะล่าสุดชิโนเปกหรือ China Petroleum and Chemical Corporation บริษัทน้ำมันและก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของจีน ได้เดินเกมรุกลงทุนในตลาดพลังงานของไทย โดยเข้าถือหุ้นในบริษัทซัสโกจำกัดมหาชนหรือซัสโกบริษัทพลังงานในไทยภายใต้ชื่อซิโนเปกซัสโกโดยซัสโกนั้นถือหุ้น 51% และซิโนเปกถือหุ้น 49% ด้วยมูลค่า 34 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,175 ล้านบาท การเข้ามาของซิโนเปกนั้นจะมีสิทธิ์ในการปรับโครงสร้างธุรกิจของซัสโกใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารกิจการ โดยกระบวนการคือให้บริษัทซัสโก ดีลเลอร์สหรือ SAT ซึ่ง บริษัทถือหุ้น 100% เพิ่มทุนจดทะเบียนโดยการออกหุ้นบุริมสิทธิ์จำนวน 955,488 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 7.5 บาท หรือคิดเป็น 1% ของทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้ว นอกจากนี้จะรับซื้อสินทรัพย์ของสถานีบริการน้ำมันจำนวน 14 สถานี ซึ่งดำเนินการภายใต้ SDA ส่งผลให้ภายหลังการปรับโครงสร้างแล้ว SDA จะมีธุรกิจสถานีบริการน้ำมันลดลงจาก 39 สถานี เหลือเพียง 25 สถานี และให้ SDA เช่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน 10 แปลง เป็นระยะเวลา 20 ปี คิดเป็นค่าเช่ารวมประมาณ 278.4 ล้านบาท การที่ซัสโกจำหน่ายหุ้นของ SDA ซึ่งเป็นบริษัทย่อยในสัดส่วน 49% จะส่งผลให้ SDA เปลี่ยนสภาพจากการเป็นบริษัทย่อยเป็นบริษัทร่วมทุน ซึ่งซัสโกจะไม่มีอำนาจในการควบคุม SDA ฝ่ายเดียวอีกต่อไป การบริหารต่างๆ จะต้องผ่านมติบอร์ดของ ซิโนเปก ซัสโกทั้งหมด และได้รับการอนุมัติก่อน ซึ่งได้ตกลงกันไว้ในสัญญา ล่าสุดได้มีการเปิดสาขาแรกแล้วที่ถนนรัชดา โดยเป็นการปรับปรุงจากปั๊มน้ำมันซัสโกเดิมนั้น บริเวณแยกรัชดาภิเษกกับถนนวัฒนธรรม วงเล็บตรงข้ามกับบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้ารัชดาภิเษกซึ่งจุดนี้นับว่าอยู่ใกล้กับสถานทูตจีน และย่านที่ชาวจีนนั้นอยู่อาศัยจำนวนมาก อย่างห้วยขวาง และคาดว่าจะขยายสาขาเพิ่มเป็น 5 สาขาในปีนี้ ที่ผ่านมาซัสโกในความรู้สึกของคนไทยมีความเป็นปั๊มน้ำมันระดับรองลงมาจากปั๊มน้ำมันแบรนด์ดังขนาดใหญ่ ซึ่งก็มีภาพลักษณ์เป็นปั๊มต่างจังหวัด หรือถ้าหาปั๊มระดับท็อปของตลาดไม่ได้ ถึงจะเข้าไปใช้บริการ ซึ่งทำให้ซัสโก้นั้นไม่ได้เป็นตัวเลือกหลักของคนไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือข่าวดีมากๆนะครับที่ประเทศไทยนะครับจะมีทางเลือกในการใช้บริการปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ